สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Dee-Day Studio นะครับวันนี้ จะมาพูดถึงนะครับเพื่อนๆพี่ๆถามกันเยอะนะครับเช่นคนสนิทชิดใกล้ที่ใช้รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะครับ ก็คือว่าเออเราเราขับรถแบบเนี้ยยางเท่านี้เติมลมประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ ก็ ก็จะมาบอกเทคนิคคร่าวๆนะครับ มันก็จะมีค่ามาตรฐานของมันอยู่นะครับบอกแต่ว่ามันใช้กับรถยนต์ ของเราแบบโดยตรงไม่ได้นะครับเพราะว่าสภาพของล้อ ของรถยนต์การใช้งานนะครับ บุคลิกการใช้งานประจำวันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับเช่น เดินทางทุกวัน ใช้ในถิ่นทุรกันดารนะครับมีหลุมมีบ่อหรือว่าบรรทุกหนักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นชาร์ตการเติมลมยางค่ากลางๆมาตรฐานไว้ให้ในบนจอนะครับเป็น insert นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าควรเติมลมยางเท่าไหร่ดีนะครับ ก็ส่วนมากนะครับถ้าเราซื้อรถยนต์มานะครับ มันจะติดอยู่ข้าง ข้างด้านคนขับนะครับตรงประตูนะครับ ว่ารถยนต์ของเรานะครับควรเติมลมยางอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เช่นถ้าเราไม่บรรทุก คนสองคนควรเติมอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเราบรรทุกสักสี่คนหรือบรรทุกของด้วยรถเก๋งรถเก๋งขนาดกลางขนาดใหญ่หรือรถกระบะกระบะบรรทุกรถแวนรถตู้เงี้ยเติมลมยางเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วนะครับค่ามาตรฐานการเติมลมยางจะติดตรงข้างประตูคนขับนะครับสังเกตได้นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้น insert ไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นตัวอย่างเป็นยังไงนะครับ เอ่อเช่น ส่วน ตัวนี้ของผมนะครับเป็นยางขอบสิบแปดนะครับตัวนี้จะเป็นใช้ยางของรถเก๋งขนาดกลางนะครับเป็นสองสองห้า สี่ห้านะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็คือว่าขอบสิบแปดนะครับก็คือยางซิ่งหน่อยครับ ปกติแล้วนะครับค่าขนาดกลางเขาให้เติมอยู่ประมาณ เฉลี่ยถึงประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ประมาณนี้ครับแต่ของผมจะเติมไว้สามสิบสองนะครับ เพราะว่าผมใช้งานเกือบทุกวันนะครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลไปทำงานนะครับทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับ ทำไมต้องเติมสามสิบสองเพราะว่าดูแล้ว มันฟีลลิ่งมันได้กับสำหรับเราแล้วก็ สิ่งที่เราเจอทุกวันก็คือถนนลาดยางแล้วก็ทางขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อช่วงหนึ่งนะครับ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ เราไม่ควรเติมแข็งจนเกินไปนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราใช้งานนะครับ เช่นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลนะครับอากาศปกติ อากาศในล้อนะครับออกซิเจนนะครับปกติจะขยายตัว สามถึงห้า ปอนด์นะครับดังนั้นเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนๆเราเดินทางไกลสักหนึ่งร้อยกิโลหรือสองร้อยกิโลอากาศจะ ขึ้นอีกประมาณสัก ห้าถึงแปด ปอนด์หรือถึงสิบ ปอนด์ได้เลยนะครับถ้าอากาศร้อนๆดังนั้นเราต้องเติมยางอ่อนลงนิดหนึ่งนะครับต่ำกว่าค่ามาตรฐานประมาณสัก สองสาม ปอนด์นะครับเผื่อไว้เดินทางนะครับตัวนี้เป็นทริคดีๆนะครับถ้าเราเติมสามสิบห้าหรือสามสิบแปด นะครับเราขับไปไกลลม ข้างในจะขยายตัวขึ้นนะครับออกซิเจนมันจะขยายตัวนะครับประมาณ สามถึงห้า ปอนด์ในสภาวะปกติแต่ถ้าอากาศร้อนประมาณ ห้าถึงแปดถึงสิบ ปอนด์ได้เลยดังนั้นถ้ายางเราสภาพไม่ดีหรือหมดอายุ ใช้งานไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับอาจจะทำให้ยางระเบิดได้นะครับเพราะว่าลมข้างในมันขยายตัวนะครับอากาศร้อน เมื่อไปเจอหลุมเจอบ่อในที่เราขับเร็วๆก็อาจจะทำให้เกิดแรงกระแทกนะครับลมก็หาที่ออกนะครับหาที่ออกไม่ได้ก็ออกตรงยางตรงที่จุดที่อ่อนๆนะครับเสื่อมสภาพหมดสภาพก็ทำให้ยางแตกระเบิดได้ดังนั้นเติมให้มีความเหมาะสมนะครับเช่นค่ามาตรฐานเขาให้เติมสามสิบสาม ถ้าเราไม่บรรทุกนะครับเราก็ลดลงมานิดหนึ่งสักสามสิบเอ็ด สามสิบนะครับ คนสองคนได้นะครับแต่ถ้าเราบรรทุกก็ขยับไปอีกสักสามปอนด์นะครับ สามถึงห้า ปอนด์นะครับเผื่อไว้นะครับเดินทางเผื่ออากาศขยายตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตค่าเฉลี่ยการเติมลมยางคร่าวๆให้นะครับ สำหรับรถยนต์ทั่วไปก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า สำหรับผมจะเป็นทั้งรถเก๋งรถกระบะก็จะใช้ประมาณขอบสิบแปดหมดเลยนะครับก็ ผมฟีลลิ่งผมมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสองปอนด์นะครับ ถ้าเราขับไว้ใช้งานทุกวันประมาณไปกลับหนึ่งร้อยกิโล ของผมนะครับพฤติกรรมการใช้งานรถของผมนะครับ ก็อากาศจะขยายตัวไปประมาณอีกสามปอนด์ประมาณสามสิบห้านะครับมันก็จะพอดีไม่แข็งเกินไปนะครับแล้วก็บรรทุกกลางๆได้นะครับแต่ถ้าเราเดินทางไกลสักสองร้อยหรือสามร้อยกิโลนะครับบรรทุกไปด้วยนะครับคนสักสี่คนบรรทุกหลังกระบะไปด้วยหรือบรรทุกของในรถเก๋งไปด้วยเราอาจจะเติมสักสามสิบสาม สามสิบสี่จะเติมสามสิบสามถึงสามสิบสี่นะครับไม่เติมจนแข็งเกินไปนะครับ นะครับเผื่อไว้นิดนึงนะครับลมมันอ่อนก็คือถ้าเราบรรทุกนะครับก็เติมให้เพิ่มขึ้นจากที่เราใช้งานปกติคนเดียวสองคนนะครับเพิ่มอีกประมาณสัก สองถึงสาม ปอนด์นะครับเผื่อไว้ไม่แข็งจนเกินไป ผมเคยตกใจว่าเออเหมือนเพื่อนนะครับแต่งรถเหมือนกันนะครับผมเคยขับรถเพื่อนนะครับและรถที่คนรู้จักนะครับก็คือใส่ล้อมกันขอบสิบแปดนะครับยางก็ประมาณสองห้า ห้าศูนย์นะครับ ปกติของผมโดยทั่วไปก็จะเติมอยู่ประมาณสามสอง สามสามนะครับ ถ้าไม่บรรทุกมากนะครับ พอไปขับของเขาโอ้ทำไมรู้สึกว่าแข็งจัง ทำไมยางก็ใหม่นะ แต่พอไปดูแล้วเติมลมอยู่ประมาณ เกือบสี่สิบนะครับสามสิบเก้า สี่สิบซึ่งแข็งมาก นะครับเราต้องช่างก็บอกให้เติมเท่านี้จริงๆมันไม่ถูกนะครับ เราต้องดูตัวเราด้วยเราใช้งานแบบไหนนะครับอันนั้นมันแข็งเกินไปนะครับถ้าคุณเดินทางสักร้อยกว่าโล มันจะขึ้นไปถึงสี่สิบห้าเลยนะครับ นะครับอากาศร้อนๆอาจจะถึงสี่สิบแปดด้วยซ้ำนะครับถ้ายางคุณภาพไม่ดีนะครับซึ่งยางทุกวันนะครับมันจะมียางอินโดมาเล เวียดนามของไทยเองด้วย ยางก็เกรด ราคาถูกนะครับเพื่อว่าให้มันขายได้คล่องนะครับดังนั้นคุณภาพมันจะลดลงนะครับคอมพาวของเนื้อยางนะครับมันจะไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนยางที่ผมใช้มันอยู่ประมาณเส้นละ สี่พัน นะครับประมาณ สี่พัน ก็ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ของ Hero อาร์ วัน วัน นะครับ ดีขึ้นมากๆนิดหนึ่งก็คือพวกนิโตะอะไรนี่ครับโยโกฮาม่า Bridgestone พวกมิชลินพวกนี้ ราคาสูงนะครับคุณภาพดีนะครับ ดังนั้นอย่าเติมแข็งเกินไปครับแนะนำให้เติม เกณฑ์กลางแล้วก็ลดลงมาอีกสัก สองถึงสาม ปอนด์นะครับเพื่อความนิ่มนวลของเรานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ดูนะครับถ้าเราเติมลมอ่อนมากนะครับยางมันจะสภาพเป็นไงนะครับมันจะสึกหรอแบบไหนถ้าเติม ตึงเกินไปนะครับมันจะสึกหรอแล้วก็ สภาพยางเป็นยังไงนะครับ โดยปกติอายุของยางนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับโดยการใช้งานปกตินะครับใช้งานทุกวันเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ถ้าใครถนอมยางหน่อยมีจอดในโรงรถในที่ร่มนะครับก็อาจจะยืดอายุไปสัก สามปีถึงสี่ปีนะครับก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครมีเงินนะครับก็สองปีก็ถึงจะ ไม่สึกไม่อะไรก็ ถ้ามีเงินก็เปลี่ยนได้ครับเพื่อความสบายใจเพราะว่า อายุยางมันจะมีสภาพหมดอายุนะครับเนื้อยางนะครับความพาวของยางนะครับมันจะมีอายุของมันนะครับส่วนของผมใช้อยู่ประมาณสามปีนะครับสองปีกว่านะครับ พอ แต่ดอกก็ยังเหลือเยอะนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยว่าเราใช้ทุกวันนะครับเดินทางไกลด้วยนะครับ ซึ่งเดินทางไกลก็จะใช้ความเร็วสูงซึ่งมันก็อันตรายนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นทริคเล็กน้อยสำหรับการเติมลมยางของช่อง Dee-Day Studio นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ได้เข้ามารับชม ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆท่านใดมีความสน สนใจหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์งานป้ายเรื่องงาน ดี ไอ วาย อะไรที่ Dee-Day Studio พอให้คำตอบได้ก็ยินดีให้คำตอบนะครับผมจะเข้าไปตอบเกือบทุกเม้นเลยครับถ้ามีโอกาสวันนี้ Dee-Day Studio นะครับขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ